กินร้านนี้แหละ Omanruns วันนี้เราจะไปกินส้มตำเจ๊ไก่กันนะครับ แถวย่านดอนเมือง เป็นร้านที่สายแซ่บไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ด้วยรสชาติที่จัดจ้านถึงใจ และวัตถุดิบคุณภาพดี ทำให้มีลูกค้าแวะเวียนมาไม่ขาดสายเลยนะครับ ถ้ามาสายคงต้องนั่งรอนานหน่อยนะครับ เมนูของส้มตำเจ๊ไก่นะครับ มีให้เลือกหลากหลายเมนูมากเลยนะครับ ดูแล้วน่ากินทุกเมนูเลยนะครับผมรสชาตินี่บอกได้เลยนะครับ จัดจ้านจริงๆ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ว่าเราจะสั่งอะไรไปกินกันดีบ้างนะครับ สิ่งที่จะต้องสั่งแน่นอนนะครับ ก็คือส้มตำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไทย ส้มตำปลาร้าส้มตำไทยปู หรือแม้แต่ส้มตำหลวงพระบางนะครับ อันนี้ครับ เส้นมะละกอฝานเป็นแผ่นบางๆคลุกเข้าเข้ากับเครื่องปรุงรสชาติเข้มข้น รสชาติจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับ เส้นมะละกอแบนและนุ่มกำลังดี เข้ากับรสชาติน้ำปรุงที่เข้มข้นเลยนะครับ มีถั่วงอกเม็ดกระถิน แล้วก็แคบหมูมาให้ด้วยนะครับ ในจานนี้ดูน่ากินมากเลยนะครับ โอ้โห ดูน้ำปลาร้าสิครับ ข้นมากเลย สงสัยจะเด็ดจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นส้มตำไทยปูนะครับ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างส้มตำไทยและปูเค็มนะครับทำให้ได้รสชาติที่ซับซ้อนและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีความเค็มของปูเค็ม และก็ส้มตำไทยที่หวานเปรี้ยวเข้ากันได้ดีเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ ส้มตำปลาร้านะครับ โอ้โห น่ากินเช่นเคยนะครับ ดูแล้วถ้าจะเผ็ดน่าดูนะครับ จี๊ดจ๊าดแน่ๆนะครับอันเนี้ยสำหรับสายปลาร้าตัวจริงนะครับ ส้มตำเจ๊ไก่นี่นะครับ ใช้ปลาร้าชั้นดี รสชาติเข้มข้นนัวถึงใจมากเลยครับ ดูดิครับ โอ้โห แต่ดูแล้วครับคงเผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะ อันนี้ก็เป็นผัดหมี่โคราชนะครับ ดูไปก็คล้ายผัดไทยนะครับ แต่มีหมูยอหั่นเป็นแท่งบางๆมานะครับ โอ้โห มีไข่เจียวบางหั่นฝอยมาด้วยนะครับ โอ้ น่ากินมากเลยครับ ถ้าใครไปลองกินอ่าเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อร่อยมากเลยครับ ต่อไปก็เป็นเอ่อตำไทยนะครับ อันนี้สีสันก็บอกแล้วว่าครับตำไทยน่าจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจแต่ก็คงเผ็ดเหมือนกันนะครับ ดูจากสีสันดูจากเม็ดพริกแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบเค็มๆหน่อยก็ต้องอย่างนี้ครับตำไทยปูนะครับ อ่า เป็นยังไงครับ ร้านนี้บอกเลยครับแซ่บทุกจานนะครับ ดูหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยแม่ ตักกันใหญ่เลยครับ
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเผ็ดของร้านอะสิบเม็ดแต่เราเขียนเผ็ดกลางอะ
มาถึงปลานิลเผาเกลือนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆเลยครับ เนื้อสดหวานแน่นอนนะครับ ย่างมาอย่างดีครับ จนหนังแห้ง หอมกรอบมากครับ ปลานิลเผาเกลือนะครับ เนี่ยนะครับ ดูยัดไส้มาอย่างดีแล้วนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ นี่มีชุดผักมาให้ด้วยนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มถั่วนะครับ เพื่อจะได้กินผสมกัน ถ้าคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวมากเกินไปนะครับ จะได้มีรสหวานตัดด้วยนะครับ กินผสมกันอร่อยลงตัวมากเลยนะครับ สำหรับปลานิลเผาเกลือแม่เปิดหนังออกมานี่เนื้อน่ากินจริงๆนะครับ โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลมากเลยครับ ต้องลองกินซะหน่อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานนะครับ ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ไส้กรอกอีสาน ที่ย่างมานะครับ ใส่ไม้มาสามไม้นะครับ โอ้โห แต่ผมบอกเลยนะครับ เปรี้ยวกำลังดีนะครับ ไส้กรอกอีสานของร้าน เอาละครับ ก็เริ่มทานกันได้เลยนะครับ โอ้โห มากันเต็มโต๊ะอย่างนี้นะครับ แต่ละอย่างนี้แม่ อร่อยแซ่บถึงใจนะครับ บอกเลย ใครผ่านไปผ่านมาแวะเวียนไปได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเมนูที่สั่งมาคงยังไม่หมดแค่นี้นะครับ น่าจะมีเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จะมีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้วันนี้นะครับต้มแซ่บกระดูกอ่อนดูสิครับ สีสันเข้มข้นสงสัยไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ซีซาถึงใจแน่นอนนะครับ โอ้โหเห็นแล้วก็เครื่องนี่สมุนไพรเต็มเลยครับอ่าลองตักมาดูนะครับ อือหือนี่เนื้อเน้นๆนะครับ ต่อไปนะครับก็ เบสิกเหมือนกันนะครับ น้ำตกคอหมูย่างนะครับ โอ้โหดูนะครับ มีติดมันแม่เนื้อ อื้อหือเห็นแล้วซีดเลยนะครับ ดูสิครับ รสชาติบอกเลยครับ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด อันนี้นะครับหมูพวงนะครับ มากับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะครับ โอ้โหดูหมูพวงนะครับ ย่างมาน่ากินมาก มีกระเทียมเจียวโรยมาหน่อยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ากินแล้วอืมลืมหมูพวงไม่ลงจริงนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ได้จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วด้วยแล้ว โอ้ฟินสุดๆนะครับ จะบอกให้ อันนี้น่าจะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับลาบหมูนะครับลาบหมูแบบโบราณหน่อยนะครับ อันนี้ดูสิครับโอ้โหเครื่องครบนะครับ มีตับหมูด้วยนะครับ หนังหมูก็มีนะครับ ดูสิครับ รสชาติผมบอกเลยครับแซ่บเผ็ดมากเลยครับ แต่อร่อยที่สุดเปรี้ยวโอ้โหใช้ได้เลยครับร้านนี้ลาบหมูนี่โอเคครับ ใช้ได้ครับผม เอาละครับเมนูที่สั่งมาหมดแล้วนะครับต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับโอ้โหดูนะครับแซ่บทั้งนั้นเลยนะครับถ้าช้ากว่านี้ก็คงกินไม่ทันเขานะครับดูสิครับตักกันใหญ่เลยครับโอ้โหดูดูแม่ไปแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ